สวัสดีค่ะ Rammy DIY ค่ะ วันนี้จะพาทำกระทงใบตองดอกบัวแบบง่าย ติดตามรับชมได้เลยค่ะ วัสดุมีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็จะเป็นกลีบดอกบัวค่ะ อันที่สองก็จะเป็นใบตองค่ะ ใบตองมีความกว้าง ห้าเซนติเมตร ความยาว สิบแปด เซน ฐานกระทง กรรไกร แม็กเย็บค่ะ วิธีทำนะคะ อันดับแรกนะคะ มีหลายท่านถามมาว่าเราห่อกระทงยังไงนะคะ ก็คือเราใช้ใบตองมาห่อหุ้มค่ะ นำใบตองมาทาบลงนะคะ แล้วก็ใช้หมุดปักไว้ค่ะ ส่วนด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นต้นกล้วยนะคะ ที่เราตัดเป็นแว่นหั่นเป็นชิ้นบางๆไว้แล้วนะคะ แล้วหงายขึ้นค่ะ แล้วให้เราใช้กรรไกรตัดเป็นรูปวงกลมตามฐานกระทงเลยนะคะ วันนี้เราเลือกใช้เป็นใบตองกล้วยตานีค่ะ ใบตองกล้วยตานีเขาก็จะมีความเหนียวนุ่มดีค่ะ แล้วก็จะมีสีเขียวเข้มดีนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะใช้กรรไกรค่อยๆตัดตามเส้นเลยค่ะ อันนี้เราตัดให้ห่างกันสักประมาณ สองเซนติเมตร หรือ สามเซนติเมตรก็ได้นะคะ ตัดเข้าไปประมาณนี้เลยนะคะ ตัดให้ถึงขอบกระทงเลยนะคะ ค่ะ แล้วให้เราพับไปทีละเส้นเลยค่ะ แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ ส่วนใบตองที่เห็นนี้ที่เป็นสีเหลืองนี้นะคะ ก็คือเรานำใบตองมาห่อหุ้มไว้หนึ่งชั้นแล้วนะคะ ใบตองที่เป็นสีเหลืองนี้นะคะ เราก็ตัดใบตองที่เป็นสีเขียว แล้วนำมาพักไว้ในร่มประมาณ ห้าถึงหก หรือ เจ็ด วัน ใบตองสีเขียวก็จะกลายเป็นใบตองสีเหลืองค่ะ ทำแบบนี้จะง่ายต่อการทำกระทงค่ะ แถมฐานกระทงของเราก็ยังสวยด้วยนะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านขึ้นมาค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยแล้วก็เส้นตรงนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะพับกลีบของกลีบของดอกบัวค่ะ เราตัดด้านแข็งๆออกแล้วตัดปลายออกแล้วตัดแบ่งครึ่งนะคะ ถ้ากลีบบัวอันไหนแผ่นใหญ่หรือกลีบใหญ่เราก็ตัดแบ่งครึ่ง ถ้าอันไหนกลีบเล็กด้านในสุดนะคะ เราก็ตัดแกนที่เป็นแข็งๆออกแล้วตัดด้านข้างออก ประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่เราพับกลีบจะได้เท่ากันค่ะ เวลาพับกลีบนะคะ เราก็จะพับเข้าหากันเป็นรูปสามเหลี่ยม ประมาณนี้ค่ะ แล้วให้เราพับกลับหลัง เราก็จะได้กลีบบัวในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ใช้แม็กเย็บไว้ ใช้กรรไกรตัดส่วนที่เกินออกค่ะ จะได้แบบนี้เลยนะคะ ต่อมาการพับกลีบใบตองนะคะ เราจะพับในลักษณะของกลีบปากกาค่ะ พับลงสองครั้งค่ะ แล้วก็ใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วตัด ส่วนที่เกินออกนะคะ ส่วนใบตองสีเหลือง เราก็พับลงและพับตรงลงมาค่ะ แล้วรีดเล็กน้อย แล้วใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ ใบตองแผ่นที่สาม พับเหมือนกัน พับลงแล้วก็พับตรง พับลงมาครึ่งหนึ่งและพับตรงลงมา และรีดเล็กน้อย เราก็จะได้กลีบผกาในลักษณะแบบนี้เลยนะคะ แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วนำมาประกบกันเป็นกลีบผกาซ้อน สาม อันค่ะ โดยให้ใบตองสีเหลืองอยู่ตรงกลาง แล้วให้เราใช้แม็กเย็บไว้ค่ะ แล้วตัดด้านล่างส่วนที่เกินออกเพื่อความสวยงามค่ะ เราก็จะได้กลีบผกาซ้อนสวยๆในลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราก็จะมาประกอบกระทงค่ะ เรานำกลีบผกาซ้อนมาวางเรียงกันค่ะ แล้วใช้หมุดปักไว้ค่ะ กลีบผกาซ้อนเราก็จะทำประมาณ หกถึงเจ็ด อันนะคะ แล้วแต่กระทงของเราว่าจะมีความกว้างมากน้อยแค่ไหนนะคะ อันนี้ความกว้างของกระทงนะคะ ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ หก นิ้วค่ะ เราก็จะทำกลีบผกาประมาณ เจ็ด อันค่ะ ก็จะพอดีกันกับขอบกระทงพอดีเลยนะคะ เมื่อเราทำชั้นที่หนึ่งเสร็จแล้วต่อมาเราจะทำชั้นที่สอง เราก็จะนำกลีบกระทงที่เราทำเสร็จแล้ว มาวางตรงกลาง โดยให้ปลายแหลมๆอยู่ระหว่างเส้นตรงกลางค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ สำหรับใบตองและกลีบดอกบัวนะคะ ถ้าเราอยากทำกระทงเอาไว้นานๆ หรือเราอยากเก็บชิ้นงานไว้นานๆนะคะ แนะนำว่าหลังจากที่เราทำเสร็จแล้ว ให้เราเก็บใส่ ถุงพลาสติกแล้วมัดปากไว้นะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะเก็บก็คือให้เราพรมน้ำให้ชุ่มก่อนนะคะ แล้วเราก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น หรือนำไปเก็บไว้ในไว้ในถังพลาสติกนะคะ ที่มีน้ำแข็งอยู่ข้างในค่ะ ก็จะเก็บความชุ่มชื้นได้นาน แล้วก็เก็บให้ ให้งานกระทงของเราเก็บได้นานค่ะ แล้วก็ไม่เหี่ยวเฉา แล้วก็มีความสดอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราเก็บในถังน้ำแข็งได้ประมาณ ห้าถึงหก วันค่ะ ส่วนตู้เย็นนะคะ ก็จะเก็บได้ประมาณ ห้าถึงหก วันเหมือนกันค่ะ อีกวิธีหนึ่งในการเก็บชิ้นงานได้นานๆนะคะ ก็คือหลังจากที่เราทำชิ้นงานเสร็จแล้ว ให้เรานำทิชชู่มาแปะ แล้วก็นำน้ำมาฉีดพ่นค่ะ แล้วเราก็นำไปเก็บไว้ในตู้เย็น ชิ้นงานของเราก็จะเก็บไว้ได้นานค่ะ แล้วก็คงความสด แล้วก็สีสันยังสวยเหมือนเดิมค่ะ เราจะทำกลีบบัวซ้อนกันประมาณ สามถึงสี่ แถวค่ะ ตอนนี้ก็ได้ชั้นที่สามแล้วค่ะ สำหรับกลีบบัวค่ะ ชั้นที่สี่ ถ้าเรามีช่องว่างในการปักเราก็ปักลงไปได้เลยนะคะ ชั้นที่สี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เมื่อเราทำชั้นที่สี่เสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำดอกไม้และก็ธูปเทียนมาปักตรงกลางค่ะ อันนี้เราทดลองใช้ดอกมัมสีขาวปักลงไปว่าจะสวยไหม เพื่อนๆว่าสวยไหมคะ ส่วนท้ายคลิปก็จะเป็นดอกมัมสีชมพูค่ะ ความสวยก็จะแตกต่างกัน และงานชิ้นงานของเราก็จะโดดเด่นขึ้นต่างกันค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นดอกมัมสีชมพูค่ะ ความสวยก็ต่างกันค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ